อืมว่าไปนั่น เนื้อหวานนะ นึ่งเสร็จเรียบร้อยครับผม ปูจั๊กจั๋นสีสวยงามมากๆนี่ไงย้อมสีแดงมาเลย สวย อืมดูปู ลองมันเดี๋ยวลองมาชิมเนื้อกันเพราะผมไม่เคยเห็นไม่เคยชิมไม่เคยกินเหมือนกันไม่เคยเห็นด้วยซ้ำไปสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งครับผมกับโปร Fatlife ครับผม วันนี้ก็สวัสดีชาววัยรุ่นอเมริกาทั้งหลายและคนที่ใช้อากาศหายใจทั้งโลกครับผม โอ้ยแมงวันเยอะเพราะเป็นซีฟู้ดเท่าไหร่แมงวันมันมาทันใดเลย ยังไงก็ ก่อนจะไปดูว่ากินยังไงกินอะไรฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยครับ ขาดไม่ได้เลยครับ ทุกครั้งครับผม สิงห์เลมอนโซดาครับ ย้ำทุกคลิปครับลองชิมก่อนครับ แล้วคุณจะติดใจครับสิงห์เลมอนโซดา มาครับ ก็วันนี้มากินปูจั๊กจั่นนะ เอาจริงนะผมเนี่ย ไม่เคยเห็นเลยนะ ปูจั๊กจั่นเป็นรูปอย่างนี้เห็นไหมดูกล้ามมัน ดูด้านหลังด้านหลังมัน ด้านท้องเนี่ย ด้านท้องผมก็ไม่รู้จะกินยังไงด้วยนะกินไม่เป็นเหมือนกัน แล้วดูกล้ามมันน่ารักมาก เบสิกเลยนะ ผมก็ไม่รู้เอาตูดออกก่อนแล้วกันเปิดกระดองขึ้นมา โอ๊ย ขามันกินได้มันไม่น่าได้มั้งขา ว่าขาอ่อนกัน โอ๊ย อืมว่าไปนั่น เนื้อหวานนะ ว่าไปนั่น โอ้ย นี่ครับกระดอง ข้างในมันกินได้ผมไม่รู้นะ แต่ตัวมันน่ารักมากนะ น่าเลี้ยงมากเป็นสัตว์เลี้ยงนี่น่าจะเฟี้ยวเลย เรามาลองชิมมันหรืออะไรอย่าง คล้ายๆมันปูเลยนะ มันปูปกติเลย แต่จะออกเค็มบะแลมบะแลมน่าจะออกเลี่ยนๆด้วย แต่หวาน หวานมาตอนหลังเลย โอ้โหแต่เนื้อมันขาวจั๊วเลยนะ เนื้อมันขาวจั๊วเลยนะ อืม เนื้อหวาน ออกหวานเลย ถ้ามันกินได้ผมไม่รู้นะมันเหมือนไม่ค่อยมีเนื้อเลยนะ กรอบๆนี่ฟันหรืออะไรเนี่ย ไม่น่าได้กล้ามมันน้อยเนื้อมันน้อย แต่เนื้อมันหวานมากดูตัวมันเหลือแค่นี้ ตัวมันเหลือแค่นี้ หรือว่ามันต้องกินไปทั้งเปลือกอย่างนี้เลยอ่ะอุ้ยเนื้อขาวจั๊วเลย อืม ผมไม่รู้ว่าผมกินน้ำไอ้ตรงนี้มันมีเปลือกอะไรกินอ่ะ อืม ไม่ต้องแคะเลยกินตรงนี้ไปแล้ว กรอบมาก กรอบเลย อืมแต่เนื้อมันอร่อยเลย เนื้อมันขาวจั๊วเลย เนื้อมันขาวจั๊ว อืม อืมอร่อย อืม กรอบ เนื้อ กรอบมาก ผักตาม เขาเรียกว่าสุดตีนอร่อยจริงๆกินกับอะไรก็อร่อยนะ ไม่ผสมนะคือกินกับอาหารนะโอ้โหอร่อยมากยังไงก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องให้ผมด้วยนะครับผม ก็วันนี้มากินปูจั๊กจั่นแล้วลองแล้วลอง
แล้วลอง
ให้ดูว่าครั้งแรกเป็นยังไง อร่อยครับผมเอาการันตีเลยว่าอร่อยมากเอาไปนึ่ง ยังไงก็ฝากกดตามเลยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ